ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังสถานีวิทยุออนไลน์ไทยเรฟเรดิโอ ช่วงต่อไปพบกับรายการเรื่องเหม็นเย็นนี้ จะสัมภาษณ์บุคคลสำคัญทั้งที่ยังมีชีวิตอยู่ใกล้ตายรวมไปถึงคนที่ตายไปแล้วเราจะลากมาสัมภาษณ์เราจะปลุกขึ้นมาถามเพราะเราคือสรย้วยฆาตกรข่าวเพราะเราแน่กว่าสื่อไหนๆเรื่องเหม็นเย็นนี้ ดำเนินรายการโดยสรย้วย ทวยจินดา
ครับสวัสดีครับก็กลับเข้ามาสู่รายการเรื่องเหม็นเย็นนี้นะครับตอนนี้เป็นช่วงที่5แล้วนะครับก็ได้สัมภาษณ์บุคคลสำคัญของประเทศไทยนะครับก็คือประธานองคมนตรีคนปัจจุบันหรือพลเอกเปรมติณสูลานนท์นะครับสำหรับช่วงแรกๆเราก็ได้คุยไปถึงช่วงที่ท่านเป็นนายกรัฐมนตรีนะครับ8ปีนะครับแล้วก็มาจนถึงช่วงที่วิกฤตการเมืองหรือรัฐประหารปี49นะครับตอนนี้มาว่ากันต่อเลยนะครับถึงเหตุการณ์ต่อมานะครับซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สำคัญมากคิดว่าคงสะเทือนท่านมากด้วยก็คือเหตุการณ์ที่นปก.นะครับไปบุกบ้านท่านนะครับในปี 2550 ท่านรู้สึกยังไงครับ
รู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก
เฮ้ยจริงดิ
เธอต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะ การทดแทนคุณแผ่นดินเนี่ยจะต้องรับศึกรับหน้า หรือเรียกว่าเป็นหนังหน้าไฟให้ในหลวง
ครับ
เพราะว่าถ้าในหลวงยังอยู่เราอยู่กันครบ ถ้าในหลวงสลบเราก็ซวย เพราะฉะนั้น การที่บรรดานปก.อวดฉลาดทั้งหลายแหล่เนี่ย ไปประท้วงที่บ้านฉันเนี่ย ถือว่าฉันทำงานสำเร็จ
ครับ
แต่ถ้ามันไปสวนจิตรลดาเมื่อไหร่ชิบหายกันหมด
อ้าว
อย่างน้อยๆเราพามันไปที่อื่นได้
ครับ
ถ้าฉันไม่ได้เป็นองคมนตรีต่อไปฉันอายุ100 กว่าแล้วฉันตายเนี่ย ก็มีคนขึ้นมาแทน
อืม
การเป็นองคมนตรีเนี่ย การที่ฉันเดินสายเนี่ยนะ แล้วทำให้เขาไปประท้วงข้อที่หนึ่ง ทำให้เรารักษาผู้บัญชาการสูงสุดของเราคือในหลวงเอาไว้ได้
ครับ
ไม่กระทบกระเทือนเป็นหัวใจ
อืม
อำนาจทั้งหมดมันอยู่ที่ในหลวงคนเดียวแม้แต่การตั้งองคมนตรี
ครับ
จะตั้งใครเป็นก็ที่ในหลวงผบ.สูงสุดทหารตำรวจตุลาการก็อยู่ที่ในหลวง ใช่ไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นกุญแจก็คือในหลวง การที่มันจะไปทะเลาะใครเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องดี ทะเลาะกับฉันมันจะชนะฉันได้ยังไง
ครับ
ไม่มีทางชนะ อีกอย่างหนึ่งนอกจากล่อมันผิดเป้าแล้วนะ ในทางการข่าว
อืม
เราพูดในเต็มปากว่าไอ้นี่ตีกระทบในหลวง
ครับ
พลเอกเปรมเป็นใคร
อืม
ก็คือมึงประท้วงในหลวงเพราะทุกคนรู้ว่าเปรมเนี่ยทำงานให้ในหลวง คำพูดของเปรมคือคำพูดของในหลวง
ครับ
แต่มันดีกว่าในหลวงนิดนึง ตรงที่ว่าไม่กระทบถึงในหลวง
ครับ
จะกล้าพูดว่า ในหลวงสั่งเปรมเปรมสั่งในหลวงเธอกล้าพูดไหม
ไม่ครับไม่มีทางครับ
ไม่ได้ อันนี้ปลอดภัย
ครับ
คือเรามีหุ่นเรามีเกราะดังนั้น เราสามารถลวง ซึ่งจริงๆฉันบอกตรงๆว่าไม่ได้ลวงหรอก
ครับ
เพราะยังไงไอ้พวกนี้มันทำได้แค่นั้นน่ะแหละมันจะประท้วงในหลวงได้ยังไง
อืม
เคยมีไหมในประเทศนี้ที่ประท้วงในหลวงอ่ะมีไหม ไม่มี
อันนี้ไม่ทราบเหมือนกันครับไม่แน่ใจ
ไม่เคยมีประท้วงในหลวงนี่ไม่มี
ไม่เคยมีนะ โอเค
ไม่มีอาจจะมีจอมพลป.มั้ง ที่มันสั่งเผาไปลากคอในหลวงก็เป็นไปได้นอกนั้นไม่เคยมีนะ
ครับ คือถ้าในหมู่ประชาชนธรรมดาไม่มีใช่ไหมแต่ในระดับสูงอาจจะมี
แทบจะไม่มี
แทบจะไม่มี
มันพ้นยุคมาแล้วเพราะว่า
มันพ้นยุคมาแล้วโอเค
อำนาจเนี่ยตั้งแต่2490ตั้งแต่ยุคสฤษดิ์2500แล้วเนี่ย อำนาจค่อนข้างเบ็ดเสร็จ
อืม
ค่อนข้างเบ็ดเสร็จนะ
ครับ
เธอคิดดูนะการที่ไปด่าทอฉันเนี่ย ฉันเป็นประธานองคมนตรีเป็นรัฐบุรุษ เป็นผู้สูงอายุ แล้วฉันเนี่ยมีภาพที่ดีพอๆกับในหลวงนะ
ท่านไปเทียบตัวเองกับในหลวงอย่างนี้ท่านไม่กลัวโดนหมิ่นนะครับ
ไม่ได้มีนอันนี้ฉันพูดให้ฟังว่าโดยรูปที่ออกมาเนี่ย ฉันเป็นคนซื่อสัตย์ฉันเป็นเจ้าของพิรัฐบุรุษฉันสอนคนไม่ให้โกงทดแทนคุณแผ่นดิน แล้วใครจะซื่อสัตย์เกินไปกว่าฉันมีไหม แม้แต่ผงซักพอกเปาบุญจิ้นนะก็ซื่อสัตย์สู้ฉันไม่ได้จริงไหม
ไม่รู้ครับ
ฉันเนี่ยเป็นเจ้าของซื่อสัตย์สโลแกนน่ะ
ครับ
สองคนคนนี้ไม่โกงแม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่งเฟื่องหนึ่งกระดุมเม็ดหนึ่งก็ห้ามโกง
ครับ
ฉันไปพูดที่ไหนก็มีแต่เรื่องอย่าโกงห้ามโกงหนูโตขึ้นไม่โกง
คือหลังจากที่มีการทำรัฐประหารปี 49 เห็นว่าท่านโดนโจมตีอย่างหนักตลอดมาเลยครับจากฝ่ายเสื้อแดงท่านคิดยังไงครับ
ดี มันเป็นหน้าที่ของฉันเป็นหน้าที่ที่ฉันภูมิใจที่สุดก็คือให้มันมาด่าฉัน
ครับ
แล้วทุกวันนี้มันกล้าด่าไหม
แต่หลังๆเขาไม่ด่าท่านเท่าไหร่แล้วนะครับ
เธอดูทุกวันนี้มันไม่ด่าทุกวันนี้มัน มีแต่มาถามป๋าให้หนูทำอะไร
ครับ
ป๋า ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านมากันเป็นแถว
อืม
ทุกวันนี้ไม่ด่าฉันแล้ว แม้แต่ประยุทธ์ยังไม่กล้าด่าเลย
อันนี้ผมหมายถึงเสื้อแดงเขาก็ไม่ค่อยด่าท่านแล้วนะ
มันเรียกประยุทธ์เป็นรัฐาธิปัตย์
ครับ
ไม่มีใครด่าฉันแล้ว
แล้วดีไหมครับ
ต่อไปมันจะไปทะเลาะกับพะโลงที่เฝ้าบ้านประยุทธ์ที่ซ้ำไป
<laughs> ครับ
มันจะไหลลงไปเรื่อยๆเตี้ยทรงสวัสดิ์เตี้ยลง
ครับ
มันได้รอบด้วยเพราะเป็นรัฐาธิปัตย์สั่งปรับทัศนคติได้ใครจะไปกล้า
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะถือว่าเราทำงานได้ผล
โอเคครับ ก็หลังจากยุคปี 49 นะครับพอมายุคปี 57 นะครับรัฐประหารปี 57 ที่ผ่านมาท่านก็อยู่เบื้องหลังอีกใช่ไหมครับ
อันนี้ฉันบอกตรงๆนะบางคนเห็นฉันเนี่ยไป อนุสาวรีย์กิติศรีวราใช่ไหม
ครับ
บอกให้ทหารทำอะไรที่จริงเนี่ย เราก็บอกให้มันทำ
ครับ
แต่มันก็ไม่ทำ
อืม
พอเราไม่บอกมันดันทำ
ครับอ๋อที่เขาทำคืออันนี้รอบนี้คือท่านไม่ได้อยู่เบื้องหลังแล้วใช่ไหมครับหรือไม่เชิง
คือ สิ่งสำคัญก็คือว่า มันเป็นของมันเอง
อ๋อ
เรามีคนเป็นนายกอยู่แล้วอ่ะ
ครับ
เราคิดว่ามันจะฉลาดเหมือนสนธิบุญยกรินคือปฏิวัติเฉยๆแล้วให้เราเป็น
เฮ้ยแต่ตอนนั้นสนธิบุญยกรินก็ไม่ได้เป็นนายกนะครับเป็นสุรยุทธ์
คือฉลาดเป็นฉลาดน้อยไง
อ๋ออ๋อ
คำว่าฉลาดฉันหมายถึงว่าฉลาดน้อยนะ
อ๋อครับครับครับ
ปรากฏว่าเราก็คิดว่าไอ้ประยุทธ์นี่มันดูหน้าตามันน่าจะฉลาดน้อยกว่าสนธิบุญยกรินด้วยซ้ำ
ครับ
ปรากฏว่ามันมีปีศาจหมูตือโป้ยไก่มากำกับอยู่ข้างหลัง
อันนั้นฉลาดกว่าใช่ไหมครับ
มันไม่ได้ฉลาดกว่าหรอกคือมันรู้ทัน
อืม
มันอยู่มานาน
ครับ
มันรู้ทันแล้วที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือว่านะไอ้กลุ่มเนี่ย มันเป็นกลุ่มบูรพาพยัคฆ์คืนชีพมันมาเป็นแถวเลย
ครับ
ไอ้สามปอทั้งปะวิทย์ไอ้ป๊อปอนุพงศ์ประยุทธ์เนี่ย
ครับ
มันมากันเป็นเซตแล้วมันมีความต่อเนื่องพอสมควร
อืมแล้วเรียกว่าบุรพาพยัคฆ์คืนชีพนี่ มันยังไงครับคือตายไปแล้วแล้วคืนชีพขึ้นมายังไงอธิบายหน่อย
คือบุรพาพยัคฆ์มันตายไปทีหนึ่งสมัยณรงค์เดช
อ๋อครับ
ณรงค์เดชเกิดที่อุบลนะ
ครับ
2490 ถ้าตอนนี้อยู่ก็อายุไม่มากหรอก 69ยังไม่70ดีตาย2528เกิดอุบลแต่ไปตายที่อเมริกา
ครับ ครับ
อายุ38ตายแล้ว
อืม
ไอ้คนเนี้ยเป็นผู้บังคับการกองพันราบที่2กรมทหารราบที่เป็นรักษาพระองค์ ทหารเสือนวมินทร์เนี่ย
ครับ
แถวชลบุรี ไอ้คนเนี้ยเป็นคนก่อกำเนิด
กำเนิดอะไรครับ
กรมทหารราบที่เป็นรักษาพระองค์ในสังกัดพระราชินี
ครับ
เรียกว่าทหารเสือราชินีเนื่องกี่อยู่ตะวันออกเรียกว่าบูรพา
อืม
ทหารเสือเรียกพยัคฆ์เรียกชื่อเล่นว่าบูรพาพยัคฆ์
อ๋อครับก็คือคนนี้ใช่ไหมครับเป็นคนก่อตั้ง
เป็นคนก่อตั้งที่เป็นกิ๊กของราชินีแหละ
เฮ้ยจริงดิ
ก็เขาว่ากันอย่างนั้นว่าเป็นกิ๊ก
ครับ
ส่วนจะกิ๊กลึกแค่ไหนเราไม่รู้
โอเคครับ
ก็เป็นกิ๊กกันแล้วกัน
ก็เลยมีการปกป้องรักษากันคุ้มครองกัน
คนนี้ตาย22พฤษภา
ครับ
เธอรู้สึกวันนี้22พฤษภา
คุณนะครับ
ก็คือวันที่ยึดอำนาจ
เฮ้ยเอาจริงดิ
มันยึดอำนาจของพฤษภา
คือเดี๋ยวการ
ยึดเสร็จแล้วเนี่ยนะมันไปบวงสรวงวิญญาณของณรงค์เดช
เดี๋ยว ถามก่อนตกลงไอ้22พฤษภาที่ยึดอำนาจปี57นี่คือกำหนดไว้แล้วว่าจะให้ตรงกับวันนี้เหรอครับ
ไม่รู้มันอาจจะบังเอิญก็ได้
อ๋อ
แต่ยึดเสร็จแล้วเนี่ยพรรคพวกมันบอกว่าประยุทธ์นี่เป็นคล้ายๆลูกน้องทศอะไรณรงค์เดชช่วงนู้น
ครับ
ช่วงที่ยังเด็กๆก็อยู่เป็นนักเรียนเตรียมนักเรียนในโรงในรอยเนี่ยรับใช้ณรงค์เดชอยู่
ครับ
แล้วก็บอกกันว่ามีการไปบวงสรวงอนุสาวรีย์ของณรงค์เดช
อืม
ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะว่านะทหารเรามีหลายเหล่า
ครับ
บูรพาพยัคฆ์เนี่ยมันอยู่ตรงข้ามกับวงเทวัน
อืม
บูรพาพยัคฆ์เป็นสายราชินี
ครับ
หน้าที่หลักจริงๆนะไม่ได้ทำอะไรมาก
อืม
ไม่ได้เป็นหน่วยรบบางคนบอกว่าบูรพาพยัคฆ์มันเป็นแค่ทหารสวนสนามหรือทหารควาย
อืม
แต่มันมีความโดดเด่นบทบาทในการรบสำคัญที่สุดมันคือการปราบเสื้อแดง
ครับ
มันกล้าที่จะปราบเสื้อแดง
อืม
เพราะฉะนั้นการเติบโตมันเติบโตจากการปราบเสื้อแดง
ครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับตัวฉันเลยนะ ปกติแล้วเนี่ย จะต้องผ่านฉันก่อน เพราะฉะนั้นทหารทุกคนเนี่ย จะเป็นหนี้บุญคุณฉัน
ครับ
อย่างพวกสมัยก่อนอาทิตย์กำลังเอกแม้แต่บิ๊กจิ๋วชวลิตยงใจยุทธหลายๆคนเนี่ย ในพวกหมวกแดงทั้งหลายแหล่ทหารม้าหน่วยรบพิเศษ ก็ขึ้นกับฉัน
ครับ
แต่ตอนหลังมันกลายเป็นว่าแม้แต่ธีรชัยเนี่ย มันได้เป็นเพราะประวิตร
อืม
ผบ.ทบ.ไอ้พวกประยุทธ์มันได้เป็น ก็เพราะคุณหญิงคุณนาย
ครับ
เห็นเส้นสายมันดี มัน entertain เก่ง มันเป็นนักพูดนักคุย แล้วมันก็ยังมีอาจารย์ของมันอีกมันมีอาจารย์นะ ชื่อพุทธอิสระ
ครับ
มันมีอาจารย์มันมีทีมมันมีวัดของมันเอง
อืม
วัดอ้อน้อย แล้วนอกจากนี้ มันมีอาจารย์ วาลินบูวิเลิศรัตน์ เคยเป็นหนคมช.อาจารย์วาลินได้บอกว่า พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา คือฐานเอกของพระนเรศวรที่กลับชาติมาเกิด
อืม
กอบบ้านกู้เมืองกู้ราชบัลลังก์ประยุทธ์ไม่ธรรมดา เป็นทหารเอกพระนเรศวรกลับชาติมาเกิด เหมือนพุทธิสระที่เป็นอาจารย์โลกอุตระ กลับชาติมาเกิดเหมือนกัน
อันนี้เชื่อกันจริงๆเหรอครับ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเชื่อแล้วไม่เป็นไร เชื่อแล้วมันทำให้คนอื่นเชื่อไปด้วย สิ่งที่เกิดก็คือว่ามันเริ่มเป็นทีม นอกจากมีวัดแล้วนะมันยังมีมูลนิธิอีก
ครับมูลนิธิอะไรครับ
ฉันมีมูลนิธิที่เรียกว่า รัฐบุรุษ
อ๋อมูลนิธิของท่านเองที่ว่ามาใช่ไหมครับ
ฉันเป็นประธาน
อืมท่านเล่าให้ฟังละ
ใช่ไหม รัฐบุรุษทีนี้ก็มีคนก่อตั้งพวกชนัทปิยอุยพวกนีลกมหาดำรงกุล
ครับ
ตอนนี้ก็มีพวกชาตรีโสพลพาณิชย์พวกนายแบงค์แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือ คุณหญิงวรรณาเมียเสียเจริญเจ้าของเบียร์ช้าง
อ๋อครับ
นะพวกนี้
เดี๋ยวดิอย่างนี้พวกเสื้อแดงก็ โง่ดิแบบ บอกแบนสิงห์ไปกินช้างอย่างเงี้ย
เสื้อแดงมันเก่งในเรื่องโง่อยู่แล้ว
อ๋อครับ
สุยุทธจุลานนท์เป็นประธานอำนวยการแล้วก็มีหลายบริษัทแล้วละ คือซีพงซีพีพวกนี้
ครับ
ก็ช่วยดูแลอยู่ แล้วก็มีเสี่ยเจริญตอนนี้เป็นด็อกเตอร์แล้ว
ครับ
ชนัทปิยอุยดุสิตธานี
อืม
แต่ที่น่าเกลียดมากๆก็คือว่ามันตั้ง มูลนิธิมาแข่ง
ครับ
เรียกว่ามูลนิธิพื้นที่ป่ารอยต่อ5จังหวัดภาคตะวันออก
อืมแข่งยังไง
มันอ้าง พระราชดำริของพระราชินีสิริกิติ์
ครับ
มันบอกว่าเป็นป่าผืนใหญ่ภาคตะวันออก
อืม
มีพื้นที่ 1,470,000 ไร่
ครับ
5 จังหวัดนะฉะเชิงเทราสระแก้วจันทบุรีระยองชลบุรี รวมเนื้อที่มหาศาล ล้านกว่าไร่
อืม
เกือบ1,500,000 ไร่
ครับ
ที่จริงเนี่ย มันก็แค่ทำหลอก
ครับและจุดประสงค์แท้จริงคือ
จุดประสงค์แท้จริงก็คือว่ามันรวมหาที่ประชุม
ครับ
เพื่อคุยกันเรื่องอื่น
เรื่องอะไรครับ
ดูมันตั้งนะ ประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นประธานกิตติมศักดิ์
อืม
เจริญศิริวัฒนภักดีเป็นที่ปรึกษากิตติมศักดิ์
ครับ
ประธานคือใครรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
เฮ้ยจริงดิ
รองประธานพลเอกพัฒนาพุทธานนท์
ครับ
แล้วพ่อหม่อมปลื้มปิยธรเทวกุลเป็นรองประธาน
โอ้โห
กรรมการมีใครเธอรู้ไหม
ไม่ทราบครับ
อนุพงษ์เผ่าจินดา
โอ้ยนี่มันทั้งนั้นเลยนี่ครับ
อุดมเดชศรีตบุตร
นี่มันทั้งนั้นเลยนะครับ
นพดลอินทปิญญา
ครับ
ที่สำคัญอีกคนหนึ่งนะ แต่ขาดเสียไม่ได้คือ ทหารเก่งๆคณิตสาพิทักษ์
ครับ
ธีรชัยนาควานิชวลิตโรจนาภักดีไอ้คนที่หามขาด
ครับ
ปราบที่เงียคอกงัว
อืม
ทหารทั้งหมดเลยนะคุมกำลังทั้งหมดเลย เนี่ย แล้วเธอเปรียบเทียบกับมูลที่ฉันนะ สู้มันไม่ได้เลยมันมีแต่สิ่งใหม่ๆเอี่ยมเอี่ยมเลย
ครับ คือเขาขึ้นมาแข่งกับท่านใช่ไหมครับ
เธอดูแล้วกันวันปีใหม่มันไปไหนก่อน
ไม่ทราบครับจำไม่ได้
มันไปหาไอ้นี่ก่อน มันทำแข่งกับฉัน
หาใครครับ
6 โมงเช้ามันไปคารวะ ประวิตรวงษ์สุวรรณ
งั้นข่าว
หลังจากนั้น9 โมงเช้าค่อยมาหาฉัน
เดี๋ยวงั้นข่าวที่ว่าอันนี้ได้ฟังมานะครับว่า ประวิตรวงษ์สุวรรณเขาตั้งใจจะมาแข่งบารมีกับท่านเพื่อเป็นประธานองคมนตรีคนต่อไปจริงไหมครับท่านคิดยังไงครับ
มันจะเป็นนายก
ผมจะเป็นนายกเหรอครับ
ก็มาตั้งโต๊ะรับสวยไง
ครับ
ที่พระจุลตามประทีปไปเล่นงาน
อืม
ที่ใครต่อใครไปเล่นงานรับสวยตำรวจแล้วมันรับจริงๆทุกวันนี้มันรับเป็นพันล้านเพื่อจะซื้อตำแหน่งเพื่อจะเป็นนายก
อย่างนั้นใช่ไหมครับ อืม
มันจะวัดรอยเท้าฉัน
ครับ
เพราะลูกน้องมันเป็นนายกแล้วทำไมลูกพี่จะเป็นไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้เธอดูให้ดีนะ
เดี๋ยวดิทำไมเขาไม่ขึ้นมาเป็นเองเลยล่ะเขาจะรออะไรอ่ะ
มันรอให้ประยุทธ์เนี่ยหมดสภาพก่อน
อ๋อ
คือใช้งานเนี่ยพอใช้ได้ก็ใช้ไปจนมันสึกหรอจนมันไปไม่ได้แล้ว
ครับ แต่เขาก็รู้ว่าประวิตรอยู่เบื้องหลังประยุทธ์นะครับ
ใครรู้
ก็ทุกคนทั้งชาตินั่นแหละ
รู้แล้วเป็นยังไง
เออ
ขนาดประยุทธ์เองยังทำอะไรไม่ได้เลย
ครับ
จะทำอะไรประยุทธ์ตอนนี้ประเทศนี้เนี่ย ทุกอย่างอยู่ที่ในหลวงแล้วในหลวงก็ไม่รู้อยู่ไหนเป็นยังไง
ก็อยู่โรงพยาบาลไม่ใช่ครับ
ก็อ้างรัฐาธิปัตย์ทุกวันนี้หน้าที่ไม่ยากหรอกในหลวงไม่รู้เรื่อง ก็ไปเข้าเฝ้าจัดงานให้พระบรม
ครับ
องค์พาพระเทพ มีไม่กี่องค์เนี่ยวนไปวนมา รับใช้พระราชวงศ์เอาอกเอาใจ ตอนนี้บุรพาพยัคฆ์ ช่วงที่ผ่านมาทำงานหนักสมัยประยุทธ์กำลังจะขึ้นมายึดอำนาจ
อืม
โดยฝ่ายหญิงสิรินธรท่านอุปถัมภ์เป็นประธานกปปส.
ครับ
ทำแผนนี้ได้สำเร็จงดงาม
เดี๋ยวเป็นประธานปปสจริงดิ
ก็เป็นตัวจริงทุกคนก็รู้ประธานกปปส.
แล้วท่านมาเปิดเผยอย่างนี้นี่เขาไม่เดือดร้อนนะครับ
ตัวจริงก็คือ จะเดือดร้อนไปทำไมก็เรื่องของเขาดิไม่ใช่เรื่องของฉันทุกวันนี้เนี่ยนะเขาเป็นประธานกปปส.ทำงานได้สำเร็จเป็นโมเดลที่เจ๋งมากกปปส.เป็นม็อบที่ทำได้ดีมาก
ครับ
ทำได้สะอาดหมดจดแล้วก็เละไปเลย
ครับ
ทำลายเกียรติภูมิเกียรติยศทุกอย่างของระบอบทักษิณจนไม่เหลือ
ครับ
ทำให้เสื้อแดงแตกขบวนแตกกันเองเป็นเหมาเข่งเป็นสารพัดที่ทำได้เจ๋งมากเป็นลูกระเบิดที่วางไว้ซับซ้อนยกย้อนเรียกว่าถ้าเป็นลูกศรก็อาบยาพิษ
อืม ครับ
กินถึงกระดูกสลายไขมันตายหมดเลย
อืม
แผนขั้นนี้ฉันจะเล่าให้เธอฟังเธออย่าไปพูดที่อื่นนะ
ครับ เดี๋ยวเอางี้กันมันยาวแล้วเดี๋ยวไปคุยกันช่วงต่อไปแล้วกันว่าแผนการของกปปส.ที่ว่าสุดยอดนี้เป็นยังไงนะครับเดี๋ยวพักกันสักช่วงนะครับ
เรื่องเหม็นเย็นนี้
แม่แม่ยายฟันเบิด
เปิดก็ไปซื้อสันตัวห้วย มึงสิปาให้มันแปรแอแลดเฮ็ดหยังปัญญาอ่อน
ยาสีฟันรสมันชัด มันหมดมาตั้งนาน ใครเอามาประจานแสนรำคาญจริงๆพะพา ยาสีฟันหลอดนั้นฉันเห็นมันหมดมาตั้งนาน ใครเอามาประจานแสนรำคาญจริงๆพะพา
ถึง2 ทุ่มทีไร โอ้ได้เวลาแหกตา ลิเกกำลังจะมาประหยัดไฟฟ้าอปิดทีวีประหยัดไฟฟ้าอปิดทีวี
เรื่องเหม็นเย็นนี้